สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เกือบเกือบจะแปดโมง เช้าแล้วนะครับผม มาตัดท่อนพันอ้อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วนะผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปแช่น้ำนะครับ พอดีมี ผมเอาเมื่อวานผมโพสต์ลงเฟซนะผมว่า <laughs> เทสน้ำอ้อยนะผมเลือกลำที่แก่ๆไปคั้นแล้วมัน มันใช้ได้นะครับ มันใช้ได้แล้วมันโอเคอะมันก็พอได้นะครับได้ในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่หวานแบบอ้อยแก่สุกเต็มที่นะฮะ มันก็ ออกรสแค่เรียกอะไรมันจะมีกลิ่น กลิ่นฝาดของ ระหว่าง กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับอ่ามันจะมี ความฝาดของอ้อยอ่อนมันจึงเป็นเป็นมันเป็นกลิ่นของอ้อย แต่ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้นะครับ รสชาติขนาดนี้ก็ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้ก็เลยเฮ้ยมันใช้ได้แล้วก็เลยโพสต์ลงเฟซผมนะโพสต์ เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปโพสต์ลงกลุ่มอ้อยคั้นน้ำของ ภาคอีสานในแถบของผมนะครับ ก็ คราวนี้ก็เลยมีคนสั่งอยากกิน <laughs> น้องแอมนะน้องแอมวันนี้ขอ เอ่อ อยากกิน ร้อยบาท <laughs> พอดีได้เดี๋ยวผมไปธุระผมจะไปส่งท่อนพันอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปให้นะฮะ ก็ทาง อ่า แฟดนะผมจะส่งแฟด ตอนแรกส่ง เจ เอ็น ที มันแพงนะตอนนี้ส่งแฟดละแฟดค่าส่งจะถูกลงนะครับ ในการส่งสินค้าของผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งของแล้วก็เอาแวะให้น้องแอม สั่งร้อยบาทนะลูกค้าคนแรกเลยของสวน <laughs> ลูกค้าคนแรก มันพอได้แล้วนะอ้อยพอได้แล้วกึ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะครับ แต่ว่าปลายก็ตัดทิ้งเยอะอยู่เพราะว่ามัน มันเป็นอ้อยหน้าฝนน่ะฝนมันตกอ่ะเราป้องมันก็ยืดไปเรื่อยแหละครับ มันไม่จบหรอกถ้าฝนยังตกอยู่อ่ะ ถ้ามันแล้ง อ่าฝนไม่ฝนไม่ตกนานๆเนี่ยโอเคแหละ มันจะปลายมันจะหยุดหยุดยาวต่อใช่ไหมตอนนี้ฝนมันตก ถ้าไนโตรเจนมียังไงก็ไปต่อครับยังไงก็ยาวไปเรื่อยๆยังไงมันยาวไปเรื่อยแน่นอนถ้าฝนมันตกเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี้ย ไม่กี่วันที่แล้วฝนก็เพิ่งหยุดไปเดี๋ยวได้ข่าวว่าพายุใหญ่จะมาอีกเนี่ย อีกวันสองวันเนี่ยผมก็เอาอีกแหละ คราวนี้อ้อยมันก็จะยาวไปเรื่อยนะครับอ้อยมันก็จะยาวไปเรื่อยมันไม่หยุดโตง่ายๆหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงอายุขวบปี อ่าตอนเนี้ยเฉพาะโซนโตนะ สิบเดือนอ่ะสิบเดือน มันก็หยุดโตไม่ได้อะมันมีไนโตรเจน ฝนตกมาอีกก็มีน้ำอีกเอาอีกแล้วไปอีกแล้วไปเรื่อยๆเลย ไม่หยุดง่ายๆเขาเนี่ย ปลายมันก็จะไม่เป็นข้อสั้น มันก็จะเป็นท่อนอ่อนลำอ่อน ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งเราทำได้คืออ่ะเราก็ตัดทิ้ง เราก็เฉพาะ เราก็เอาเฉพาะส่วนที่เราคั้นได้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้น้องแอมอุดหนุนหนึ่งร้อยบาท ก็เดี๋ยวจะไป ไปปอกแล้วก็คั้นนะครับ อันจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยกี่ลำเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าลำเนี่ยมันมันขายได้เกินหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับ เพราะมันได้ปริมาณน้ำเยอะมากนะ อ่าแต่ว่า ผมคั้นกินเองด้วยไงอ่าคั้นกินเองคั้นให้คนข้างบ้านแจกญาติพี่น้องกินด้วย นะครับ ลำหนึ่งนี่ก็ ถ้าเป็นน้ำหนักลำหนึ่ง ก็เยอะอยู่ฮะเนี่ยเยอะอยู่ตันตึ๊บแล้วครับนี่ ตันตึ๊บเพราะว่าได้น้ำดี สองเดือนที่ผ่านมานี่น้ำน้ำเข้าตลอดเลยนะครับน้ำเข้าแปลงตลอดไม่มีขาด ดีเกินเหตุด้วยซ้ำไป ดีจนอ้อยบวมอ้อย เต็มอิ่มโพดอ่ะ กินน้ำจนอิ่ม โอ้ อะโอเค เดี๋ยวผมแบกไป เดี๋ยวไปตัดยอดทิ้ง เอาให้วัว เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะ ถ่ายสีน้ำอ้อยลงคลิปให้ดู นะครับ โอเค ทักทายยามเช้าครับ แปดโมงจะแปดโมงแล้วดูเดี๋ยวตะวันไปถึงไหนถึงหนึ่งแล้ว ตีห้าครึ่งก็สว่างแล้วหน้านี้ ทิศทางของโลกกับ โลก กับดวงอาทิตย์นะโลกทำมุมเอียงยี่สิบห้าองศานะครับ กลางวันจะมาไวเอ้ย ตะวันจะขึ้นไวมากนะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ